สวัสดีครับหมอหนึ่งนะครับจาก IVORY clinic นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำในส่วนของตัวคลินิกของเรากันนะครับว่ามีบริการทางด้านใดบ้างนะครับหลายคนคงเคยได้ไปใช้บริการนะครับของคลินิกความงามนะครับไม่ว่าจะที่อุดรที่กรุงเทพหรือที่ใดๆก็ตามนะครับ อยากให้ทุกคนได้มาลองสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่นะครับที่ IVORY clinic ของเราที่เราเนี่ยนอกจากจะมีการบริการที่ดีเยี่ยมแล้วเรายังมี ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรองรับจากทางอย.นะครับและเป็นยาแท้ทุกตัวครับ ในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์นะครับที่เรานะครับโบท็อกของที่เราเนี่ยจะมีทั้งหมดสองยี่ห้อนะครับก็คือของนาโบตะที่เป็นของเกาหลีนะครับแล้วก็ของอัลแกนที่เป็นของอเมริกาทั้งสองตัวเนี่ยจะแตกต่างกันที่ระยะเวลาของการอยู่นะครับแล้วก็ความตึงของผลิตภัณฑ์นะครับโดยที่ของเกาหลีเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ สี่ถึงหก เดือนแล้วก็ของอเมริกาเนี่ยจะอยู่ได้ที่หนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่งนะครับ ในส่วนของฟิลเลอร์นะครับ ฟิลเลอร์ของเราเนี่ยจะมีทั้งของเกาหลีแล้วก็ของอเมริกาเหมือนกันนะครับโดยของเกาหลีเนี่ยจะให้ความรู้สึกละมุน ไปทาง เกาหลีนะครับแล้วก็จะอยู่ได้ประมาณ หกถึงเก้า เดือนนะครับส่วนของฟิลเลอร์อเมริกาเนี่ยก็คือฟิลเลอร์ที่แพงที่สุดแล้วก็ดีที่สุดและที่มีตอนนี้นะครับ โดยข้อดีของตัวฟิลเลอร์อเมริกาจะมีความเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็อยู่ได้นานกว่าปีครึ่งถึงสองปีนะครับ ในส่วนของการร้อยไหมร้อยไหมเป็นหัตถการที่ทุกคนกลัวนะครับแต่ทางคลินิกของเราเนี่ยมีเทคนิคเฉพาะในการ บล็อกยาชานะครับแล้วก็ลงยาชาทำให้ คนไข้รู้สึกสบายแล้วก็รู้สึกไม่เจ็บปวดขณะรับบริการนะครับ ผลลัพธ์เห็นได้ชัด ในตัวของผลิตภัณฑ์อื่นๆ เช่น ทรีทเมนต์ อย่างเงี้ยของเราก็จะมีทั้งการนวดหน้านะครับแล้วก็ใช้เครื่องในการทำทรีทเมนต์ที่หน้าทั้งเจ็ดขั้นตอนนะครับเพื่อให้หน้าของเราเนี่ยได้รับวิตามินและครีม ที่เต็มที่ที่สุดนะครับ และสุดท้ายผลิตภัณฑ์คือการดริบวิตามินนะครับของเราโดยเราจะมีวิตามินสูตรเฉพาะของทางร้านนะครับคิดค้นขึ้นมาเองทำให้ผิวขาวกระจ่างใสนะครับแล้วก็คนที่นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยก็จะรู้สึก สดชื่นขึ้นนะครับ เพราะความสวยคือความสุข Beauty is happiness.